สบายดีเอฟซีทุกท่าน ป๊าด พี่น้อง แม่น้อยพี่สร้างผาเอาเงินมาอ้างมาอวดคน เจ้าคือเงินหลายแท้น่ะ
ข่อยมาใช้หนี้เจ้า
น้ำมนต์มาใช้หนี้ข่อย
ใบดอลลาร์ มันมีใบพันอยู่บ่ดอลลาร์
นะพี่น้อง
บ่ซะหน่อย มันมีบ่ใบพันใบดอลลาร์
ป๊าดโต โคตรเลย ข่อยละบ่เคยจับจักเทื่อเงินดอลลาร์นี่
เอาเบิ่งโดเจ้านั่น
เออ มาจับแน่
ให้ซื้อไว้เด้อ
โต
เดี๋ยวนี้ 100 เท่าไหร่
สบายดีพี่น้อง
ป๊าดโต พี่น้อง
ไป 2 ล้าน
มีอยู่บ่ใบพันดอลลาร์นี่
58,000
ป๊าดโต 4,000 5,000 ดอลลาร์ จักหมื่นนะอยู่หั่นนะ
30,000
โอ้ โตรวยแท้เจ้านี่
3,000 นี่แหละ
เอาแหละแจกลูกแจกหลานหน่อยเด้อ
เอาเงินบาทไปแลกเอาก็ได้บ่
ได้ สิเป็นหยัง เอาให้แลกเอาอยู่
โตจะประเทงมาแต่ไสอันนี้
เฮงแล้ว ข่อยละคนเฮงเนาะ
ป๊าดโต
น้ำมนต์มาใส่นี้ น้ำมนต์เนาะ
แม่น เป็นหนี้สาวน้อยมาแรมปี
เอาหันมาพี้ก่อนบัดนี้
เขาเว้าซะเนาะ
สบายดีจ้า
สมคำเขาเว้าซะเนาะ
เขาเว้าก็เว้าแล้ว เขาไปใส่นำเฮาเนาะ เขาเป็นหนี้
สบายดีแล้ว
เขาใส่เอง
แม่น
เฮาทุกข์เฮาก็เฮาเอง รวยก็เฮาเอง
นั่งลุง
ก็เฮาเอง
ไปกินข้าว ไปกินข้าว
ไม่ได้เดือดร้อนใคร
กินทอดไข่ เอาไปนั่งอยู่โต๊ะผู้บ่ลุง พู้นโต๊ะมี เอาไปนั่ง ยกไปโลด ไปนั่งอยู่โต๊ะผู้
โอ้ย อันนี้ก็มายันหลังแม่
โอ้ย กินนี่ก็ได้ เป็นพี่สังอันนี้ก็ได้ เอา เจ้าเฮ็ดหยัง
สินี่เด้นี่ ปิ้งเป็ดนี่เด้อสะ เฮ็ดเป็นตอนแล้วล่ะ นั่นก็ซอยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดเลือดแปลงจักจานหนึ่งเด้อ
เฮ็ดเลือดแปลงนำแน่ เฮ็ดลาบนำแน่
มาเฮือนข่อยแล้วได้กินเป็ดแต่ชิมเจ้าเอ้ย ป้าโต อ้าว มานาได้กินน้ำเอื้อยอยู่บ่
หืม เอาแล้วเอาน่ะไปใส่
แม่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินไข่ทอดแม่ก็ โอ้ คนก็อยากชุลมุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ยังเฮ็ดยังไง อู้ นับเงินขนาดเนาะทางนี้เนาะ
แล้วเว้ย ได้เงินหลายสิ
เบิ่งต้นไม้ข่อยอยู่พี่น้อง
มีหนี้มีสิน
ต้นไม้ก็น่าซื้อมาใหม่เด้อพี่น้อง อันนี้มรกตสีดำ มรกตดำ
กระเป๋างามแท้มน กระเป๋าอันนั้นนะ สีขาวๆ งามเนาะ
ใบละ 100 ใบละ 150 บาท
บ่ กระเป๋าสีขาวเจ้าน่ะ อันนี้
อันนี้ก็ 350
เออ งามเนาะ
อันนี้ก็ 150 บาท
บ่ อันนั้นแหละ มักสีขาวแล้วน่ะ งามมาเลย
350 เท่าไหร่
แม่นบ่ บ่แม่น 3,000 กว่าบ่
เอาก็มาเบิ่งเอา 350 ตลาดนัด
หนึ่ง มาเบิ่งอ้นน้อยเอือเป็ดเด้อพี่น้อง ห้าขวดหกขวดเลยเด้อทางนั้นเด้อ มีการกินขึ้นแล้วเด้อบัดนี้
โอ้ยนะ อะไรกัน โอ้ย อะไร
มีการกินเกิดขึ้น
เออ เครื่องก็
พริกไทยก็มีเด้อ ฮักจักสิวางได้
เบิ่งคลิปให้แน่เด้อ ให้คลิปแล้วแล้วมาลงโฆษณาให้แน่
กินนมบ่ลูก หึ กินข้าวอิ่มแล้วนี่แม่เอานมให้กิน ลุงเอ้ย เอาเต้าไปอันหายนมให้น้องเด้ออีหล่ะ นี่เต้า ล้างเรียบร้อยแล้ว ไปหายนมให้น้องกิน อิ่มแล้วเขา ฮะ
เราฮ้องเพลง
เจ๊แซงหอมแก้มออกกล้อง
ไอ้บอลว่ะ
สิไปโยะใส่นี่ ข่อยถิ่มลงถังขยะได้เฮ็ดแนวนี้นะ อีหลีเลย พี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้
ย่างไปย่างมาอยู่เนาะ
เมื่อยเด้อ ก็นั่ง
ให้เจ้าย่าง สาวน้อย มีแต่สาวน้อยเฮ็ด ข่อยเห็นแต่เจ้า
ให้สาวอ้นน้อยเฮ็ดสู่กินเด้
ปากหมาปากปลาแดกเนาะมึงนี่เนาะ
เอาได้อยู่
กูก็เฮ็ดก่อนหน้านั้นหั้นเด้ซะ กูว่างแล้วบ่ กูจึงจับกล้องในบักใต้
โอ้ย นั่น มันจะย่างเวิร์นไป
แต่ละคลิปหนึ่งวอนให้แต่เฮาด่ามันได้
ออกคลิปเลยบ่นี่ได้
คลิปลำไรสนใจ
แล้วบัดนี้แฮงคักบัดนี้
อันนี้มีแฮง
เออ
ด่ากระดานไหม โน่นได้กัน
มึงนี่วอนแต่ให้กูด่ามึงเนาะนะเนาะ มึงอยู่ซื่อๆ บ่มัก
โอ้ย ให้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีตาย มึงเห็นกูอารมณ์เสียตื่มซ้ำ เฮ้ย
มันบ่ได้ดีดอกนะแม่
มันบ่ได้ดี เนี่ยมึงแนวใดมึงสิให้กูอารมณ์ดีได้ ให้มึงไปหาเงินมาให้เมียหลายๆ อารมณ์ดีอัตโนมัติโลด
เอาไม่เบิ่งได้เนาะแม่น้อย
อารมณ์ดีอัตโนมัติ มึงไปหาเงิน
เหม็นสาบก็ไม่เท่าเหม็นปากมึงหรอก ปากมึงน่ะเหม็นสาบยิ่งกว่าตัว เพราะมันเน่ามาถึงที่เลย
ทางมันตอบเอฟซีได้
ทางนั้น
มันว่าคงจะเหม็นสาบน่าดู
โอ้ เฮาก็คือว่าสะอาดอยู่เนาะมน อาบน้ำ
มานอนอยู่ใต้เตียงนี่เด้
หอมแท้ๆ
ข้างให้มันดม
ร้อนแล้วผัว
ร้อน
ปอซีนลายลิอ้น เห็ดเลือดแปลงจานหนึ่ง น้องหั่นลาบเบิด
พี่มันเลย เตาก็ใส่ได้อยู่บ่
มันแตก สิเปลี่ยนอยู่ สิซื้อมาเปลี่ยน
เดี๋ยวใส่ได้สิต่อปิ้ง
เอาเต้ๆ ก็มาเลยเด้อพี่น้อง มาจุ่มอยู่ จุ่มอยู่พี่เบิร์ดพี่น้องเอ้ย
ซอยใบมะกรูดใส่อยู่บ่นะอ้น
ซอยแล้ว
โยนมันแห้งขาดบ่ได้ใบมะกรูด
หลายๆ นะซะหน่อยเอาแบ่งมากินหน่อยเด้อน่ะ ซื้อมานำ
ป้าเฮือนเราแฮงมีเป็นต้น
เป็นกก
ต้นบักใหญ่
เป็นต้นสองต้นสามต้น
มาสองขวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ป้า เป็ดตัวนี้คือเนื้อหลายแท้
สองขวดพี่น้อง
โอ้ย แม่น้อยบ่จักเลี้ยงนี่ แม่น้อยเงินหลาย
นางมนได้ซื้อสู่กิน
เอ้า เจ้าเงินหลายละวะ เจ้าเลี้ยงเนาะ จับ
หลายเลยเด้
ผู้เงินหลายเนาะ จับเป็นกำเนาะพี่น้อง
เสื่องไว้ก่อนเงินนี่ ส่งไว้ก่อนเงินนี่
เงินเฮงได้เงินดอลลาร์บ่
มันจะเฮง
ปันแหน่คนละครึ่งเด้อ เด้อเงินหลาย
ฮะ หน้าเอาไว้แล้วครึ่งหนึ่ง
จะเอาไว้แล้ว
เออ เอาไว้แล้ว
เปิดโต๊ะเจมอนนี่บ่ออกมาเลยนะ แต่ห้องนี่เนาะ ลมผู้บ่าวบ่ แม่ เจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ คุยกับ FC นึกว่าลมบ่าว แล้วไป
โอ้ อ้นน้อยเป็นแม่ครัวเนาะ อ้นน้อยเนาะ
ผู้ถ่ายคลิปก็แบบสารวนนะ ผัวข่อยนั่นนักตองเด้อนะเด้อ นักต้ม
วิชาการ
วิชาการ
วิชาการอย่างหนึ่งก่อน
มันหยัง วิชาการบอนเมียด่านี่นะ
เอาหน่อยวิชาการการกิน วิชาการเรื่องน้ำก่อน เอาไว้
บ่แล้วแม่เอ้ย
พอซื้ออยู่ได้ 200,000 นะโอนเนาะ
มือเป็นแบบที่ซื้อมามือ
ตัวใหญ่ ซี้นก็หลาย
กูจองเลย
ซี้น
กูอยากกินเด้อ
มันบ่ได้หลาย
โอ้ ปันกันก็บ่ได้บ่
อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้นี่เนาะ
เย็นเพียงเดียวฮ้อนสิตายนะอ้น
จักเป็นหนาวๆ เสื้อนี่อุ่นๆ แล้วใส่มื้อเว็นพระโคตรฮ้อน
กูเห็นมึงใส่มาโพดอีหลี บัดมายามฮ้อนใส่แนวนี้มาเวอร์อีหลี ป้า ตัวเหลืองกับดำบัดนี้
เอาซื้อใหม่เด้อค่ะ เขาบอกให้ซื้อเสื้อใหม่แน่ ก็เลยซื้อ 250 บาท
ซื้อกับสีเหลืองเลยเนาะ
มักได้แนมปุ๊บก็สะดุดตัดนะ ว่ามัก คนมักสีเหลือง
เออ
คนมักสีเหลือง
นั่นนั่นบ่
แม่น บ่ได้เลือกตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นน่ะงามกว่านี้ บ่เอา มักตัวแบบมันสะดุดตา 250 บาท
เนาะ เอาโตะเนาะ คือตากำหน่วยนะ เออ อยากนอนนะฮะ อยากนอนแล้ว โตอยากนอนแล้ว แม่ครัวกับน้องเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาน่ะเฮ็ดให้กิน กูจะนั่งเบิ่ง มีน้องมีนุ่งก็ใส่น้องใส่นุ่ง
จานเดียวก็พอแล้วอ้น นอกนั้นเฮ็ดลาบ โอ้ย ยังตักลงตักลง
เลือดมันหลายได้จานเดียว
เจ้าก็สาดได้ สาดอันนี้ สาดเล็กเลย ยาว
ได้ อันนี้แหละพอดี
สะออนเขามาสู่เป้าหมายเขามาเก่งเนาะ เก็บเงินได้เป็นขุ
ผักหอมผักแห้งเอาอยู่ในเนาะ
อยู่ใน ผักบัวผักอันนี้อยู่ใน เอาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไปเตรียมผักหอมให้อ้นน้อยก่อน ไปก่อน ลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฮู้เนาะ ยายหมอนนี่บ่ได้ออกมาเข้ากล้องเข้าแก้งเลยเนาะเจ้านี่เนาะ โพดเลย โห ไปแล้วพี่น้องเอ้ย